อ่ะทีนี้ เรารู้แล้ว เส้นนูนเส้นร่อง เรารู้รูปแบบลายนิ้วมือแล้วเราก็มาดูว่าอ๋อแล้วจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นมันเป็นยังไงนะจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นเนี่ย ทางเขาเรียกว่าสมาคมตรวจพิสูจน์นานาชาติเนี่ยเขาบอกว่า มันแบ่งออกเป็นห้าแบบนะมันแบ่งออกเป็นห้าแบบที่เราจะเอามาใช้ตรวจพิสูจน์แล้วก็ใช้ในการยืนยันตัวบุคคลนะคะ มันมีอะไรมั่งอันแรกเลยก็คือเส้นแตกหรือเส้นแยกเส้นแตกหรือเส้นแยกเนี่ยก็คือเส้นที่อยู่บนลายนิ้วมือเนี่ยวิ่งมา วิ่งมาเดี่ยวๆเส้นเดียวแล้วก็แยกออกเป็นสองเส้น นะวิ่งมาหนึ่งเส้นแล้วก็แยกออกเป็นสองเส้นเราจะเรียกว่าเป็นเส้นแตกหรือเส้นแยกอย่างอันเนี้ยค่ะ เนี่ย เนี่ยวิ่งมาแล้วก็แยกเป็นสองเส้นอันนี้ก็เหมือนกันวิ่งมาแล้วก็แยกออกเป็นสองเส้นนะคะเราจะเรียกว่าเส้นแตกหรือเส้นแยกนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเส้นขาดหรือเส้นหยุด เส้นขาดหรือเส้นหยุดก็คือเส้นที่วิ่งมาแล้วหยุดไม่ไปไหนต่อละจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงก็แล้วแต่วิ่งมาแล้วก็หยุด นะไม่ไปต่ออะไรกับใครแล้วเราเรียกว่าเส้นเส้นขาดหรือเส้นหยุดเนี่ยค่ะวิ่งมาแล้วก็หยุด นะในในนิ้วมือหนึ่งนิ้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเส้นขาดเส้นแตกอย่างละหนึ่งไม่ใช่นะบางบางคนอาจจะแบบมีเยอะแล้วแต่นะแต่ละคนก็ไม่เหมือนอันที่สามเป็นเส้นทะเลสาบหรือว่าเป็นเส้นเกาะเส้นทะเลสาบหรือเส้นเกาะก็คือเป็นลักษณะของเส้น เส้นแยกนี่แหละวิ่งมาแล้วแยกออกเป็นสองใช่ไหมคะแล้วก็มาบรรจบกัน นะเป็นบรรจบกันเป็นลักษณะเป็นกลมเป็นลูปลูป นี้นะเราเรียกว่าเส้นเกาะนะ แล้วก็อันที่สี่ก็คือเส้นสั้นๆอันนี้ก็ง่ายเนาะเส้นสั้นๆก็คือเป็นเป็นขีดขีดเป็นเส้นสั้นๆนะแล้วก็อันที่ห้าก็คือเป็นจุด นะจุดก็คือสมมุติบางคนเนี่ยเขาเรียกลูกเส้น ก็คือมีเส้นขีดมาสองสามขีดแล้วก็เป็นจุดจุดจุดอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าเป็นลูกเส้น ก็ใช้เวลาเราตรวจพิสูจน์เนี่ยเขาก็จะสังเกตสมมุติเรามีแฝงมาอุ้ยเราเห็นลูกเส้นเราก็จะไปดูพิมพ์มือใครมีลูกเส้นแบบนี้บ้างเราก็จะหยิบมาตรวจก่อนแล้วเราเรียกว่าลูกเส้นแต่ตัวจุดเนี่ยเราจะไม่ใช้ในระบบ AFIS นะในระบบ AFIS เนี่ยระบบเนี่ยเขาจะให้เรากำหนดจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นแต่จุดเราไม่เราไม่ใช้นะคะเราไม่ใช้ เพราะว่ามันการกำหนดในระบบ AFIS มันต้องมีการให้เขาเรียกว่าให้สัญลักษณ์เป็นหัวเป็นหางใช่ไหมคะให้จุด minutia เพราะฉะนั้นจุดเนี่ยมันทำไม่ได้ก็เลยจะไม่กำหนดใน AFIS นะคะทีนี้ จุดเนี่ยผู้ชำนาญก็ต้องดูดีๆเพราะว่าบางทีเนี่ย มันเป็นลักษณะของหมึก อาจจะหมึกเลอะ ใช่ไหมคะแบบใช้หมึกมากเกินไปหมึกเลอะมันก็จะทำให้เป็นเป็นเป็นจุดเป็นอะไรอย่างเงี้ยผู้ผู้ชำนาญก็ต้องดูว่าเอ้ยมันเป็นจุดหรือว่ามันเป็นเป็นสีของหมึกนะก็ต้องดูดีๆแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นจุดเนี่ยเวลาที่กรณีที่เราตรวจตรงเนี่ยมันต้องทำภาพประกอบรายงานเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ดู เราจะไม่ชี้ที่จุด นะเราจะไม่ชี้จุดในการ ทำภาพนะคะ แต่ว่าเราใช้ reference หรือว่าบางทีเนี่ย ผู้ตรวจพิสูจน์เนี่ยเวลาเราเราดูแล้วเราเห็นแบบวิในลายนิ้วมือแฝงนี่บางทีพิมพ์ออกมาเนี่ย เหงื่อเหงื่อเยอะคนร้ายเนี่ยเหงื่อเยอะพอ เอามือไปสัมผัสใช่ไหมคะก็จะเกิดแบบเก็บขึ้นมาเนี่ยบางทีเห็นรูเหงื่อเนี่ยผู้ผู้ชำนาญก็จะมาดูเอ้ยคนนี้มีรูเหงื่อก็จะไปดูก่อนว่าแผ่นที่ส่งมาเปรียบเทียบเนี่ยเห็นรูเหงื่อใครไหม นะก็คือถ้าถ้าเห็นก็หยิบมาตรวจก่อนนะคะอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนเพื่อความรวดเร็วในการตรวจพิสูจน์นะคะ อันนี้ อันนี้เราเห็น นะ เห็นไหมคะอันนี้เป็นทะเลสาบใช่ไหมคะ อันนี้เห็นรูเหงื่อไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นนะเนี่ยเนี่ยจุดเล็กๆๆๆพวกเนี้ยอยู่อยู่บนเส้นนูนเนี่ยมันเป็นรูเหงื่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยจุดเห็นไหมจุดเนี่ยมันก็ยังมีเล็กๆเห็นไหมคะเนี่ยจุดเนี่ย เนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยเนี่ยเราจะเรียกว่ามันเป็นลูกเส้นนะคะ ลูกเส้น แล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นสั้นๆนะ แล้วก็เส้นขาดเห็นไหมอันนี้ก็เส้นขาดคือวิ่งมาแล้วก็หยุดไม่ไปไหนต่อเลยเราเรียกว่าเส้นขาดนะคะแล้วก็เส้น แตก วิ่งมาแล้วก็แยก นะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในการตรวจพิสูจน์เนี่ยผู้ชำนาญเนี่ยไม่ใช่ดูแค่เฉพาะห้าจุด ผู้ชำนาญก็จะดูแบบหลากหลายบางทีมันมีการผสมผสานกันระหว่างเส้น เส้นแยกกับเส้นแตกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผู้ชำนาญก็จะค่อนข้างดูหลากหลายในส่วนของการตรวจพิสูจน์ลักษณะของเส้น ก็จะไม่ใช่มีแค่แค่ห้าจุดเนาะแต่เรารู้เอ้ยห้าแบบแต่เราดูแค่แต่พวกเราอ่ะเรารู้แค่ว่ามันเออมันมีประมาณนี้นะก็ใช้ตรวจพิสูจน์ได้แล้วนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นตัวอย่างของลายพิมพ์นิ้วมือที่ ชี้ให้เห็นถึง จำนวนของจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นนะคะว่ามันมีเยอะ นี่อันนี้แค่เฉพาะลายนิ้วมือนะจะเห็นว่ามันมีเยอะมากเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราเก็บลายนิ้วมือแฝงมาได้แค่ส่วนเดียว ส่วนเดียวแต่ส่วนนั้นเห็นจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นก็นำมาตรวจพิสูจน์ได้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็น ชี้ให้เห็นว่า ลักษณะของการ พิมพ์มือแบบไม่ได้กลิ้งนิ้ว นะเดี๋ยวเราจะมีบอกว่าเอ๊ะพิมพ์กลิ้งนิ้วมันเป็นยังไงไม่กลิ้งนิ้วแล้วมันเป็นยังไงนะอันนี้ก็คือจะชี้ให้เห็นว่าอันนี้ไม่กลิ้งนิ้วอันนี้แบบกลิ้งนิ้ว นะคะ ก็ก็ให้ดูจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นคือเราต้องดูให้ออกว่าอ๋ออันนี้คือเส้นหยุดอันนี้คือเส้น bifurcation เส้นเส้นแตกเส้นแยกอันนี้เส้นอะไรนะคะพอเราดูเป็นแล้วเนี่ยเราก็จะนำตรงนี้แหละมาชี้ภาพเวลาที่เราตรวจพิสูจน์นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นชั่วโมงว่าการตรวจพิสูจน์เนี่ยเราไม่ใช่แค่ลายเส้นของลายนิ้วมือเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นิ้วถูกไหมคะมันมีทั้งฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ค่ะข้อนิ้วเนี่ย ก็ใช้ในการตรวจพิสูจน์ได้นะก็มีจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นเหมือนกันนะเพราะตรงเนี้ยเนี่ย บางทีเนี่ยเคยเจอแบบ แฝงเนี่ยเก็บมาแล้วแบบ ข้างบนเนี่ยไม่มีนะแต่มีข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเหมือนกันว่ากรณีข้างบนเนี่ยใช้ใช้ตรวจพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่ามาใช้ตรงตรงตรงข้อนิ้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการพิมพ์มือ นะว่าทำไมเราถึงต้องพิมพ์มือ แบบไหนให้ถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ ฝ่ามือนะฝ่ามือก็เห็นไหมมีจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นเนี่ยเนี่ยพวกนี้ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย หมอดู หมอดูดูใช้อะไรดู เขาดูเส้นอะไรเขาดูสามเส้นถูกไหม อ่าเส้นอะไรมั่ง เส้นวาสนาเส้น เส้นชีวิตเส้นหัวใจใช่ไหมหมอดูหมอดูก็จะมีสามเส้นก็คือเส้นที่อยู่บนมือเรานี่แหละไอ้สามเส้นเนี้ย นะสามเส้นเนี้ย เราผู้ตรวจพิสูจน์เราไม่ได้ใช้เอามาดูในการตรวจพิสูจน์นะเราไม่ได้ใช้นะ เราเอาสามเส้นนี้มาใช้เพื่อแค่ว่าแบ่งโซนของลายฝ่ามือ นะแบ่งโซนสมมุติว่าเราเจอแฝงแฝงมาปุ๊บเราจะดูว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงโซนไหนของลายของฝ่ามือเราของฝ่ามือแค่นั้นแต่เส้นพวกนี้เราไม่ได้เอามาชี้ว่าเอ้ยจุดลักษณะสำคัญพิเศษมันอยู่ตรงนี้เราไม่ชี้บนเส้นนะเราไม่ชี้นะเราจะชี้จุดลักษณะสำคัญพิเศษของเส้นนูนที่อยู่ในแต่ละส่วนเท่านั้นไม่ชี้ไปบนไปบนเส้นหัวใจเส้นวาสนาเราไม่ชี้นะหมอดูเนี่ยเขาดู อืมเขาดูเส้นพวกนี้ควบคู่กับอะไรสถิติ ถูกไหมเขาจะมีสถิติอยู่ว่าลักษณะของลายนิ้วมือถ้าเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยจะเป็นคนยังไงนู่นนี่นั่นแล้วก่อนเวลาที่เราจะไปดูหมอ อ่ะใครเคยไป สังเกตนะเวลามีคนไปดูหมอสมมุติไปกันสองคน เพื่อนเนี่ยก็จะต้องพูดแล้วอ่ะดูสิจะถามอะไรหมออ่ะจะมีแฟนไหมจะนู่นหมอจะรู้แล้วถูกไหมหมอเขาก็จะรู้แล้วอ๋ออันนี้จะมาดูเรื่องแฟนอ๋ออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นใช่มันเป็นเทคนิคมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งแล้วก็ประกอบกับใช่มันจะเป็นสถิติว่าเออมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้ไปว่าหรือไปลบหลู่อะไรนะมันก็คือเป็นเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งเนาะเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งแต่ว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ เนาะเราก็เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ อ่ะ ฝ่าเท้า ฝ่าเท้าอ่ะเมื่อกี้ลืมให้ดูนิดนึง เห็นไหมฝ่ามือเนี่ยบางคนมีรูปตรงนี้ด้วย บางคนก็เป็นก้นหอยบางคนก็จะเป็นมัดหวาย นะมีมีไหมพวกเรามีไหม มีไหม ที่ น้อยที่จะมี อ่านะน้อยที่จะมีนะอ่ะเนี่ยฝ่าเท้าก็เหมือนกัน ฝ่าเท้าเนี่ยเราชี้ได้หมดเลยนะ ทั้งนิ้วทั้ง นะคะถ้าพิมพ์มาดีๆเนี่ยชัดเจนอย่างเงี้ยเราเราเราชี้จุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นได้เลยในฝ่าเท้าก็จะมีเนี่ยใต้หัวแม่โป้งเท้าเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบเหมือนกันนะบางคนมีบางคนไม่มีก็เดี๋ยวตอนเย็นกลับไปก็ไปดูซิของเรามีไหมนะอ่ะ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ลายนิ้วมือเป็นแบบเนี้ย คือเป็นเส้นติดต่อกันไปหมดเลยไม่มีไม่มีนะทุกคนจะต้องมีจุดลักษณะสำคัญพิเศษของลายเส้นนะไม่มีใครที่จะเป็นเส้นเดียวๆวนไปทั้งนิ้วไม่มีหรือว่าทั้งฝ่ามือไม่มีนะ